สวัสดีครับ มาพบกับเด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิอีกแล้วนะครับ ในคลิปนี้ครับครูออฟก็จะมานำเสนอวิธีการสานจั๊กจั่นนะครับ จากใบลานเรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ ตัดใบลานขนาดความกว้าง 1 นิ้วนะครับ ตัดความยาว 8 นิ้วครับ จากนั้นเก็บด้านข้างนะครับ ตัดออกนะครับ ด้านข้างจะไม่ตรงตัดออกนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วพับครึ่งครับ จากนั้นครับ ตัดเส้นเล็กๆ 1 มิลนะครับ ตัดส่วนนี้นะครับ ตัดเข้ามาให้เหลือส่วนท้ายประมาณ 2 นิ้วนะครับ เสร็จแล้ววิธีการสานนะครับ พับเส้นนี้กลับไปครับ ตัวนี้อาจจะต้องตัดออกอีกนิดนึงนะครับ ตัดออกประมาณมิลนึงนะครับ ต่อไปนะครับวิธีการสานครับ จับเส้นฝั่งขวามือนะครับ ม้วนไปด้านล่างแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็สอดครับ แล้วก็ดึงครับ พลิกกลับมาอีกฝั่งหนึ่งครับ ม้วนไปด้านล่าง สอด ก็ดึงลงครับ ค้างไว้แบบนี้ก่อนนะครับ ต่อไปนะครับ ใช้ใบลานอีก1แผ่นนะครับ เสร็จแล้วพับครึ่งครับ ตัดความยาวนะครับ 1 นิ้วนะครับ จากส่วนนี้ เสร็จแล้วเราก็ตัดลักษณะโค้งครับ อันนี้ก็จะทำเป็นปีกจักจั่นนะครับต่อไปนะครับ เมื่อได้ปีกแบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปเอามาสวมนะครับ สวมแบบนี้ครับ เสร็จแล้วก็ฝั่งเริ่มจากฝั่งขวามือนะครับ พับเฉียงขึ้นบนครับ พับไปด้านหน้าครับ ม้วนข้างล่าง แล้วก็สอดครับ เสร็จแล้วดึงครับ อีกฝั่งหนึ่งครับ พับขึ้น ไปข้างหน้าครับ ม้วนด้านล่าง สอดครับ ตรงส่วนนี้เราก็ตัดออกนะครับ ตัดออก ตรงนี้ก็เหลือไว้เป็นหนวดนิดนึงนะครับ สั้นๆไม่ต้องยาวมากนะครับ ตรงส่วนนี้ครับ ตัดออกนะครับ เหลือไว้ประมาณ1เซนนะครับ เสร็จแล้วก็ตัดเป็นขาครับ ตัดเป็นขา4เส้นนะครับ เสร็จแล้วก็พับออกไปด้านข้าง ก็พับลงครับ ตรงส่วนนี้นะครับ เราก็จะตัด โค้งลักษณะนี้นะครับ อันนี้ก็ปีกก็จะกางออกนะครับ กางออกนิดนึง ครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขั้นตอนการสานจั๊กจั่นจากใบลานนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เด็กศิลป์ถิ่นชัยภูมิด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ